สวัสดีครับท่านเพื่อนๆทางด้านเฟซทางด้านไลน์นะครับเพื่อนๆเราซ่อมได้ด้วยครับ ตัวนี้ที่ผมเกริ่นไว้เมื่อสักครู่นะครับ ผมซ่อมให้ลูกค้าประมาณ2 ปีนะครับแต่ว่าลูกค้าบอกว่าไม่ซ่อมต่อแล้วงั้นเนาะ ก็ เอาให้ผมมาใช้เลยนะครับก็เดี๋ยวจะ ลื้อดูนะครับแล้วก็ จะมาเทสให้เพื่อนๆดูกันว่าสาเหตุเป็นอะไรนะครับแล้วก็เสียบปลั๊กก่อน ปลั๊กเสร็จนะครับเราก็กดเบอร์ดู จับ มีเสียงคางนะครับถอดปลั๊กครับ ก็ ขดลวดยังดีอยู่นะครับเพราะว่าเราจับมันจะดิ้นที่มือนะครับมันจะรู้สึกว่าอืดนะครับ ตัว ตะแกรงนี้หักนะครับก็คือมันผุไปแล้วนะครับมันเสียไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาถอดใบออกนะครับแล้วก็ จะมาเทสดูว่าแกนติดหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวนี้นะครับหมุนมาฝั่งนี้นะครับ อย่าหมุนผิดทางนะครับถ้าหมุนผิดทางมันก็จะบางที ถ้าเกิดมันแน่นแล้วหมุนผิดทางมันก็ยิ่งไม่ออกนะครับ ก็ดึงเบา ส่วนตัวนี้นะครับเราจะหมุนมาฝั่งนี้นะครับ หมุนคนละทางกับเมื่อกี้นะครับ นะครับ ตัวนี้แตกนะครับตัวนี้นี่ครับมันทะลุหมดเลย ถ้าแบบนี้นี่ถามว่าแก้ไขได้ไหมครับ เราก็ใช้แหวนรองนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีอะไรนะครับหาแหวนใหญ่ๆมาลอง3 รูเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันยังหักอีกนะครับเราก็ใช้ลวดนะครับมัด นะครับก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ นะครับเราจับดูแกนนะครับรู้สึกว่าแกนจะติดนะครับนี่ครับ ถือว่าหนืดนะครับอาจจะเป็นซีเสื่อมด้วยนะครับแล้วก็บูทกับแกนเสียด้วยนะครับ นี้เราก็จะมาถอดสลักออกกับวิธีเดิมนะครับถอดสลัก เสร็จแล้วก็ใช้สลักนะครับตอกสลักออกด้วย ตะปูก็ได้ครับหรือว่าอะไรก็ได้ที่มันเล็กกว่ารูนะครับ หาอะไรมาลองข้างล่างก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราตอกออกนะครับแล้วก็ เก็บไว้ให้ดีนะครับอย่าให้หายนะครับเดี๋ยวก็ แล้วเราก็จะมาถอดดูบูทกับแกนนะครับว่า มันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ เนาะตัวนี้เราก็เก็บไว้ให้ดีครับมี3ตัวข้างหน้านะครับ ซีน่าจะเสียแล้วครับเพราะว่ามันนานแล้วครับที่จำได้ ก็ เพื่อนๆอย่าลืมถอดตัวนี้ออกนะครับ เดี๋ยวเฟืองมันจะเสียนะครับ ทีนี้เราก็มาถอดน็อต4ตัวแล้วก็ เราจะมาดึงดูบูชกันนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ดึงข้างหลังออกก่อนนะครับ แล้วก็ดึงบูชออกครับ โอเคเรามาดูครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นรอย ที่ มันสึกหรอนะครับนี่ครับเห็นชัดเจนเลยครับ ก็แสดงว่า ตัวนี้นะครับ สองข้างเลยครับบูชสองข้างเสียนะครับเราต้องเปลี่ยน บูชตัวยาวนะครับแล้วก็เปลี่ยนบูชที่อยู่ข้างในนี่ด้วยนะครับสองตัวเลย ครับวิธีการก็ ไม่ยากนะครับเราก็ใช้ค้อนนะครับตอกออกนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยครับ อันดับแรกเราก็ เอาตัวนี้ออกก่อน ครับ ตรงนี้มีกิ๊บนะครับเราก็ใช้ไขควงปากแบนนะครับ สอดเข้าไปในรูครับแล้วก็งัดออกนะครับ เก็บไว้ก่อนครับ ส่วนตัวนี้เราก็ตอกออกเลยครับวิธีการตอกก็ตอกไปตรงอย่างนี้ครับ ครับ เราก็หาแกนมาครับ กับตัวนี้เป็นแกน นะครับผมดูกัน แกน18นิ้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่า น่าจะใช้ได้นะครับเพราะว่า ดูบากนี่มันเหมือนจะห่างๆนะครับ หรือว่ามันเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับเดี๋ยวลองหาตัวใหม่มาครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยน บูทก่อนนะครับอันดับแรกเราก็ เราต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับถึงจะเปลี่ยนได้นะครับ ก็ออกนะครับแน่นนะครับ ออกอยู่ข้างเดียวนะครับข้างนี้ไม่ออก ก็ลองตอกหมุนก่อนนะครับ อย่าแรงนะครับเดี๋ยวแตก ลองใช้ขวาดูสองข้างเลยครับ โอ้บางสิ่งบางอย่างเราต้องใช้แรงครับ เสร็จแล้วเราก็เก็บน็อตไว้ให้ดีนะครับอย่าให้หาย วิธีการเอาออกนะครับก็ เราก็ใช้ไขควงปากแบนนะครับ แบบไหนก็ได้ครับผมใช้แบบนี้นะ ตอกเบาๆนะครับ มันจะเด้งดึกดึกดึกนะครับเพราะว่า ถ้ามันไม่เคยออกเอาออกนะครับมันจะยากอยู่ ตอกหมุนๆอย่างนี้ครับ โอเคมันเด้งปุ๊บออกมาอย่างนี้ครับเราก็ มาแต่งตัวเดิมนะครับให้ดีก่อนอย่าข้อแรงครับ ตรงนี้จะเป็นซับน้ำมันนะครับมันอยู่ข้างๆนี้ เราก็หยิบตัวเดิมแหละครับไปใส่ไว้เหมือนเดิม ครับซับน้ำมันตัวเดิม มันแตกแล้วครับแต่ว่ามันยังใช้ได้อยู่ เปะๆไว้ โอเค ก็ไปหาบูท ของมันนะครับบูทเป็นบูท8 นิ้วนะครับมาใส่ ผมไปหาก่อนครับผม ครับผมบูทจะมี ยาวๆอย่างนี้ครับ2อันแล้วก็จะมีหัวตัดแบบนี้ ทีนี้เรา ได้ตัวนี้มาครับตัวเก่านะครับมันเป็นหัวตัดเราก็ต้องใช้หัวตัดตัวนี้นะครับ แทนเข้าไป เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ เป็นบูท18 นิ้วนะครับ ซื้อมาทิ้งไว้ พอใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับเราก็ใช้ฝาปิดนะครับปิดลงไป เราก็หา ลายที่มัน เป็นรอยนะครับมันจะมีรอยเขาทุบลงยุบๆนิดนึงนะครับข้างๆสีอันนะครับ เราใช้ตัวนี้นะครับ แหย่ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ครับให้มันงัดเอา ไว้ก่อนนะครับฝั่งหนึ่งแล้วก็กดลงอย่างนี้นะครับ ใช้ไขควงปากแบนนะครับค่อยๆเลาะ เลาะนี่ไม่ใช่เลาะจนทุบจน มันยุบ จนมันเบี้ยวนะครับถ้าเบี้ยวแล้วมันจะใช้ไม่ได้ใช้ได้ครับแต่ว่า บูทของเราจะสึกหรอเร็วมากนะครับแล้วก็ใช้ได้ไม่กี่เดือนนะครับกี่เดือนนะครับแล้วก็ มันจะเสียเลยก็คือบูทจะสึกหรอเลยครับผม เพราะฉะนั้นเราเคาะเบาๆนะครับเคาะไล่ๆไปเรื่อยๆจนมันเข้าพร้อมๆกันนะครับ มีเพื่อนหลายคนนะครับทำแล้วรู้สึกว่า แรงเกินไปนะครับแล้วพอตัวครอบฝาปิดยุบนะครับ แต่บอกได้ไหมได้นะครับแต่ว่ามันไม่ทนนะครับมันจะนานมันจะใช้ได้ แป๊บเดียวเองนะครับแล้วก็มันก็จะสึกหรอเหมือนเดิมแล้วบูชจะติดเหมือนเดิมนะครับ เคาะไปเรื่อยๆนะครับจนมันเข้าทุกด้านนะครับ ขออย่างเดียวครับอย่าให้แรงครับ ประมาณนี้เลย ครับเสร็จแล้วก็ใช้ไขควงงัดดูนะครับว่ามันแน่นหรือยังครับถ้าแน่นก็พอนะครับ โอเคนะครับเราก็ประกอบตัวนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนข้างหน้ากันนะครับ ครับเพื่อนครับก็คว่ำลงนี้ครับแล้วก็เคาะออก พอมันหลุดออกมานะครับเราก็ ไปหาตัวใหม่มาใส่นะครับ ตัวเดิมที่ผมใส่ไว้นะครับ ลองวัดดูครับมันเท่ากันหรือเปล่า นี่18 นิ้วนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปเลยครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมเคาะออกเมื่อกี้นะครับมัน แตกนะครับเราต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ไปหาตัวใหม่มา ครับเพื่อนครับก็นี่ตัวใหม่ซื้อมาครับตัวละ10 บาทนะครับตัวนี้ ก็ใส่เข้าไป ที่การใส่นะครับก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ตะแคงใส่ฝั่งไหนฝั่งหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ค่อย ไขควงปอกแบนนะครับค่อยเคาะออก ถามว่าทำไมไม่เอาขดลวดออกนะครับบางตัวนะครับออกยากนะครับพอเรางัดออก แผ่นเหล็กจะจากกันนะครับเราทำให้ขดลวดมันเสียหายนะครับ บางทีเราก็ต้องใช้วิธีการใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้ไขควงแบนนะครับ ค่อยเลาะไปเรื่อยๆนะครับแต่อย่าให้โดนขดลวดข้างๆนะครับแต่ว่า เราก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับซึ่ง มันทำได้ไหมนะครับก็ได้เช่นกันนะครับแต่ต้องค่อยๆทำนะครับผม เสร็จแล้วครับเพื่อนครับก็ เราหยอดน้ำมันจักรนะครับลงไป มันจะมีซับน้ำมันอยู่ข้างในนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาใส่บูทนะครับบูทนี้ผมดูแล้วมันไม่เท่ากันนะครับเราก็ใส่ วัดให้ดูว่ารอยเก่ามันอยู่ตรงไหนนะครับเราก็กะเอานะครับ ถ้าเกิดมันกว้างไปเราก็ใส่แหวนเล็กน้อยก็พอนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลองมาใส่ สวมเข้าไปดู โอเคนะครับมันเท่ากันแล้วนะครับเราก็ใส่ ตัวนี้เข้าไป นี่ผมเปลี่ยนบูทเปลี่ยนแกนแล้วก็ เป็นบูทเป็นแกนนะครับแต่ C ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเราก็ต้องดูก่อน ลองเคาะเข้าไปดูครับว่ามันเข้าหรือเปล่านะครับ เหมือนมันจะติดอะไรสักอย่าง โอเคนะครับ ก็ลองใช้ครีมนะครับหนีบๆเข้าไปก่อน หันให้ถูกทางนะครับเพื่อนครับ ลองเอาน็อตมาขันดูครับผม ครับก็ เราจะขันไปพร้อมๆกันนะครับทั้ง4ตัวนะครับให้มันเข้าไปพร้อมกันนะครับ เราจะไม่แน่นฝั่งไหนฝั่งหนึ่งนะครับผม ครับลองจับแกนหมุนดูครับถ้า มันขยับได้นะครับแสดงว่าโอเคใช้ได้นะครับ ขันไปเรื่อยๆนะครับต้องแกนต้องหลวมนะครับ ถ้าไม่หลวมแสดงว่าเอียงนะครับ อันนี้รู้สึกว่ามันจะฝืดๆอยู่ครับ แสดงว่ามันยังเข้าไม่ถึง ยังไม่เท่ากันครับ สำหรับเพื่อนๆที่หัดซ่อมพัดลมใหม่ๆนะครับอย่าลืมถอดปลั๊กทุกครั้งที่เราซ่อมพัดลมนะครับเด็กๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับ เพราะว่าไฟ220นะครับ ลองขันเข้าไปก่อนนะครับถ้าเกิดไม่ได้เราต้องหาวิธีใหม่นะครับเอาให้แน่นๆจนทุกตัวเลยนะครับจนมันไม่ไปนะครับเราก็ ต้องหมุนตามมือได้ประมาณ2รอบหรือ1รอบอย่างน้อยนะครับ เคาะที่แกนครับ ครับก็ให้มันขยับแล้วก็เวลาชักนะครับให้มันดังนิดเดียวครับตึ๊ดๆนิดเดียวอย่างเงี้ย นะครับ รู้สึกว่ามันจะหมุนกลับไม่ได้ครับหมุนไปทางนี้ได้ แต่หมุนกลับมาทางนี้ไม่ได้ครับ มันจะติดอะไรสักอย่างเดี๋ยวก่อนนะครับ ครับมันครับดูเหมือนแกนจะคดนะครับ หมุนได้แค่มือหนืดมือครับเนี่ยมันตืดมือ นะครับ หมุนไปได้ทางเดียวครับหมุนกลับไม่ได้ครับติดอะไรก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อแกนมาใหม่นะครับเดี๋ยวค่อยมาลุยกันต่อนะครับเพื่อนครับผมก็ไปซื้อ แกน18นิ้วมาใหม่นะครับนี่ก็ได้มาทั้งชุดนะครับอันนี้50กว่าบาทนะครับ ก็มีบูทนะครับแล้วก็ มีฝาครอบนะครับมียาง ซับน้ำมันนะครับ นี่ผมไปซื้อที่ร้านอมรนะครับที่สาขาบางแคนะครับ เป็นบูทเป็นแกนตัวใหญ่ไม่มีร่องนะครับตัวนี้ไม่มีร่องเสร็จ เราใช้บูทแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้ เจ้าตัวที่เรา ตอกออกอย่างนี้ครับแทนก็ได้เหมือนกันนะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้ตัวบูทยางนะครับ นี่ผมก็จะใส่ไปนะครับแล้วก็จะเคาะไปในตำแหน่งเดิมนะครับเราก็ตัวเดิมมาวัดดูนะครับว่า เลยแล้วครับ ตำแหน่งเดิมอยู่ตรงไหนนะครับก็กะประมาณเอานะครับ ครับตัวเดิมนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ลงมานิดนึงนะครับอีกนิดนึง แล้วก็วัดดูครับ ให้ตูดตรงนี้นะครับ มันเท่ากันนะครับ แล้วก็ดูร่องตรงนี้กับช่วงนี้นะครับ มันได้กันนะครับ ก็คือว่าให้มันยาวเท่ากันนะครับแค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วครับ เสร็จแล้วก็จะใส่ตัวนี้ตัวเดิมเข้าไป ดูเหมือนจะหลวมๆไงไม่รู้ ทีนี้ที่ผมบอกไว้นะครับ ผมจะใส่เจ้าตัวที่ออกนะครับ ตัวนี้ แล้วผมจะเสริมด้วยตัวนี้นะครับ เสริมเข้าไป ตัวนี้ ทีลักษณะการใส่นะครับอย่าให้มันคอนคุกคักคุกคลักเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องลองใส่ดูก่อนนะครับ นี้ผมใส่ไปสองข้างแล้วเนาะผมก็จะยัดเข้าไปก่อนแบบแรก เราจะดูว่าระยะชักนะครับ มันไกลกันหรือเปล่านะครับ โหอันนี้ไกลนะครับนี่ ไกลถ้าไกลเราต้องหาตัวเสริมอีกนะครับ เราต้องหาตัวเสริมอีก น่าจะเป็นข้างหลังนะครับ ที่ทำให้มันห่างนะครับ เราก็ต้องหาตัวเสริมข้างหลังนะครับ ดูซิว่ามีไหม ผมเอาตัวนี้มาอีกหนึ่งตัว ใส่เข้าไปงี้ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ โอเค น่าจะได้อยู่นะครับ ปุ๊บเข้าไป ก็ลองชักดูครับ โอเค พอดีเลยครับผม แล้วก็ขันน็อตเข้าไปนะครับ เมื่อกี้นะครับ เหมือนแกนมันคดนะครับ เวลาเราขันน็อตเข้าไปมันตึงมือเกินไปนะครับ เวลาเราหมุนมันบึ๊บบึ๊บนะครับ มันไม่หมุนริ้วริ้วเหมือน มันไม่ลื่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขืนใส่เข้าไปนะครับ มันจะร้อนเร็วนะครับ เวลามันทำงาน นี่ก็ขันน็อตเข้าไปทั้ง4ตัวนะครับ ครับเพื่อนๆครับ เราขันนะครับ ขันให้ตึงมือทุกตัวเลยนะครับ ก็คือว่ามันขัน หมุนไม่ไปแล้วนะครับ คือแน่นเลย ทีนี้ที่ผมบอกว่าแกนมันเวลาเราหมุนนะครับ อย่างนี้นะครับ ไอตัวที่แล้วนะครับหมุนมันหมุนได้แค่ครึ่งรอบเองครับ แต่นี้เราลองขยับแรงๆครับ หมุนได้ประมาณ3รอบ4รอบนะครับ นี่ก็คือมันหมุนได้คล่องตัวนะครับ อันนี้ก็คือ มันลงตัวของมันนะครับนี่ครับ ครับเห็นไหมครับ หมุนได้หลายรอบเลยครับ วันนี้คือผ่านครับผม ทีนี้เราจะมาดู C กันครับ C ตัวนี้ใช้ 1.8 นะครับ แล้วก็จะ มาดูซิว่า C มัน หมดหรือยังนะครับ เช่นเดิมนะครับเพื่อนๆเราก็ตั้งสเกลมาที่นี่ครับ จะมีตัวโอห์มตัว Wi-Fi นะครับ เราอันนี้ผม reset มาที่ N กับ F นะครับกับตัว N กับตัว F ตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูที่หน้าปัดนะครับว่า ผมจะวัด C ตัวเดิมดูนะครับว่า C ค่าของตัวเดิมนะครับ ค่ามันจะเหลือเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวดู เมื่อกี้มือผมไปโดนนะครับ โอเค นี่ครับ ไม่มีซ้ายขวานะครับ ไม่มีบวกลบนะครับ ก็ได้ทั้งสองทางนะครับ เราก็จิ้มไปเลยทางไหนก็ได้นะครับ ค่าเหลือ 1.8664 นะครับ โอเคนะครับเราใช้ C ตัวเดิมนะครับ ค่าพอดีเลยนะครับ เหมือนกับตรงนี้ ผมใช้แหวนนะครับลองนี่มันแตกนะครับนี่ก็ใช้แหวนลองแล้วก็นี่ครับ จับขยับดูครับมันแน่นนะครับก็โอเคแล้วครับนี่ครับมันไม่ไปแล้วครับ นี่ก็ถ้าเกิดเราไปซื้อใหม่อยู่ประมาณ45 บาทนะครับ มันจะมีข้างล่างอีกตัวหนึ่งนะครับถ้างั้นก็ใส่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะหาแหวนมาลองใส่ดูครับ ครับเพื่อนครับก็ใช้แหวนเล็กๆนี้ก็ได้ครับนี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ จะลองนะครับแบบนี้
ค่าข้าวจักบาทล่ะอ้าย
แล้วก็แหย่เข้าไปนะครับ
หรือว่า ข้าวฟรีแต่ตกปลาได้สั่งเอา
ครับเพื่อนครับก็เดี๋ยวมาทดลองเปิดพร้อมกันเลยครับนี่ผมใส่ C ตัวเดิมนะครับแล้วก็เปลี่ยนบูทเปลี่ยนแกนนะครับ อาการมันไม่หมุนนะครับตัวนี้มันมีแต่เสียงคางนะครับ เป็นเพราะว่าบูทมันหมดหรือเปล่านะครับถึงมันไม่หมุนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในนี้เปลี่ยนบูทเปลี่ยนแกนแล้วครับ แกนตัวนี้มันสึกนะครับนี่เห็นได้ชัดเจน ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ พอมันหลวมแล้วครับทีนี้เวลาเราเปิดไปนะครับเวลามันทำงานครับมันจะล้างกันอยู่นะครับมันถึงไม่หมุนนะครับ นี่ก็มาเสียบปลั๊กครับ เดี๋ยวผมกดปุ่มออกก่อนนะครับ เสียบปลั๊กเสร็จแล้วก็ลองมากดปุ่มดูครับ เป็นว่ากดเบอร์1แล้วกันอันนี้ปุ่มนี้เสียนะครับเดี๋ยวยังไม่แต่งครับ กดเบอร์1ไปครับผมนี่ครับ เบอร์1หมุนแล้วครับเดี๋ยวผมจะกดปุ่มสายนะครับสายได้หรือเปล่า โอเคสายได้นะครับเดี๋ยวกันครับ ฟังเสียงก่อนนะครับว่าเสียงนิ่งหรือเปล่านะครับ เบอร์1พอใช้ได้นะครับ โอเคเบอร์2ผมกดเบอร์2ไปก่อน เบอร์2เหมือนเท่ากับเบอร์1ครับอันนี้คือแปลกแล้วครับ ลองกดเบอร์3เลยครับ โอเคเบอร์3หมุนแรงมากครับ ก็สมกับเครื่องใหญ่นะครับนี่ครับ สายปกตินะครับสายได้ปกติแล้วก็หมุนได้ปกตินะครับเบอร์3แรงปกติ เบอร์1ก็แรงประมาณนี้นะครับก็โอเค ถือว่าเคสนี้ก็ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าที่มันเสียงดังนิดนึงนะครับเพราะว่ามันยังไม่เข้าล็อกนะครับตรงที่ผมล็อกใบไว้นะครับ ต้องแก้ไขนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับพัดลมฮาตาริ18 นิ้วนะครับอาการก็คือมันอืดนะครับ เราก็แค่เปลี่ยนแกนนะครับเปลี่ยนแกนตัวนี้นะครับแล้วก็ เปลี่ยนบูชใหม่นะครับ C เราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับนี่คือบูชนะครับตัวที่เปลี่ยนออกนะครับ2ตัวเลยครับหน้าหลัง ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบแค่นี้นะครับเพื่อนๆที่เข้ามาชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามด้านล่างกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยครับแล้วก็เพื่อนๆที่ รู้แล้วนะครับ ชมแล้วเป็นแล้วก็อยากดูก็ดูได้นะครับ แต่ถ้าอยากเลยก็กดเลยได้เหมือนกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเกษตรอีสานนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้านล่างไว้ให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ คลิปนี้ลาไปครับ จุงกาสวัสดีครับ